ป้าแต๋นน้ำตาไหลลูกถามพ่อโดนจับ ตาชาญมั่นใจลุงพลไม่ใช่คนร้าย ครอบครัวใครไม่โดนไม่รู้สึก น้ำตาไหลของพ่อขอพิสูจน์ตัวเอง ยาอาชิกกกอกเผยคลิป เมื่อวันที่ สาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หลังลุงพลโดนจับกุมที่สภ.กกตูมมุกดาหาร โดยยาอาชิเผยคลิป ขณะตาชาญพ่อตาของลุงพลไปที่บ้านลุงพล ซึ่งมีป้าแต๋นอยู่ที่บ้านด้วย และมีพ่อของลุงพลเดินทางมาจากสกลนคร โดยก่อนหน้านี้ยาอาชิกกกอก คุยกับตาชาญพ่อตาของลุงพลยังเชื่อมั่นในตัวลูกเขย ไม่ใช่คนร้าย พร้อมทั้งบอกในวันเกิดเหตุ กับน้องชมพู่ก็มีพยานเห็นว่าลุงพลอยู่ที่ไหน ตาชาญยังบอกด้วยว่าครอบครัวใครไม่โดนไม่รู้สึก พร้อมเผยเหตุการณ์นานมาแล้วสมัยลูกยังเด็กๆ ที่ตัวเอง ยายสมควรภรรยายาอาชิ ยายอุ่น ก็เคยต้องไปนอนในห้องขังพอมาถึงรุ่นลูกก็เจอ ขอให้ลูกสู้ๆนะ เป็นกำลังใจให้ ตากับยายสู้มาหนึ่งปีสามเดือน ศาลก็ยกฟ้อง ทนายเราก็เก่งสมัยนั้น ขอบคุณทนาย ด้านป้าแต๋นน้ำตาคลอเล่าว่า กลับมาลูกชายถามพ่อโดนจับหรอ หนูเห็นในรูป แม่บอกไม่เป็นไร เดี๋ยวพ่อก็กลับมา เขาก็ปลอบโอมเป็นคนไม่พูด แต่เขาจะดู เขาบอกว่าพ่อเป็นแพะ ก็บอกพ่อจะหาคำตอบมาให้ลูก เราก็ต้องพิสูจน์ตัวเอง พ่อรักลูก พ่อไม่ได้ทำอะไร เราก็รู้อยู่แล้ว พ่อไม่ได้ทำอะไร ลูกก็บอกครับ ตาชาญบอกว่า ช่วงนี้มีมลทิน ขอให้ล้างมลทินตรงนี้ไป เดี๋ยวเราจะได้ขาวสะอาด คนจะได้รู้ว่าเราบริสุทธิ์ ช่วงนี้ปล่อยไปก่อน เป็นกรรมพาไป เราก็เคยสู้มาเหมือนกัน จนศาลยกฟ้องไป เราก็มาถึงตรงนี้